สวัสดีครับทุกคนสำหรับแฟนๆ MotoGP นะครับและก็แฟนๆสมเกียรติจันทาทุกคนนะครับต้องบอกว่านี่คือพื้นที่ของแฟนๆสมเกียรตินะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่า พวกเราเชียร์ใครเราเชียร์สมเกียรติแน่นอนคนเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือ นี่คือ ใจความหลักแล้วก็วัตถุประสงค์หลักของพวกเราเลยที่เข้ามาดู ในคลิปนี้นะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้น หลายคนอาจจะชอบนักแข่งท่านอื่นก็เป็นสิทธิ์ของใครของมันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักแข่งท่านอื่นที่ท่านอยากจะเชียร์เนี่ย ก็ต้องพูดไว้เลยเบื้องต้นว่าท่านอาจต้องไปดูช่องอื่นนะครับเพราะว่าช่องนี้เราเชียร์สมเกียรติเท่านั้นนะครับ เชียร์สมเกียรติคนเดียวนะครับ แล้วก็นี่ก็คือภาพหนึ่งนะครับที่เป็นภาพความภูมิใจของคนไทยแล้วก็ เป็นความภูมิใจของแฟนสมเกียรติทุกคนนะครับว่า วันนี้มีภาพคนไทยที่ขึ้นไปยืนอยู่บน รายการแข่งขันอย่าง MotoGP นะครับแล้วก็ภาพนี้มันเป็นภาพที่ MotoGP เองเป็นคนจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการโปรโมทรายการแข่งขันของเขานะครับ นี่มันแสดงให้เห็นว่าสมเกียรติของเรามีความสำคัญกับการแข่งขันของเขานะครับไม่ใช่ว่า เราขึ้นไปแบบไม่มีใครสนใจนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆ เราไม่ได้ดูซ้ายดูขวาแล้วก็เอาคนไทยขึ้นไปแข่งไม่ใช่นะครับในมุมของแฟน สมเกียรติทุกคนที่ติดตามดูตลอดเนี่ยจะรู้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความตั้งใจนะครับแล้วก็ต่างชาติเขาก็มองเห็นนะครับต่างชาติก็มองเห็นเขาก็เลยดึงขึ้นไปตรงนั้นนะครับ ดึงขึ้นไปเพราะว่าเงินลงทุนใน MotoGP เนี่ยมันมหาศาลทุกคนต้องทราบดีนะครับมันไม่ใช่ว่าเด็กอยากจะขี่เล่นแล้วจะขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นคนที่เอาขึ้นไปเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นศักยภาพของเรานะครับแล้วก็คือนี่คือความภูมิใจของเราคนไทยทุกคนที่เชียร์สมเกียรตินะครับ แล้วก็ ปีนี้มันเต็มตัวมันเป็นครั้งแรกที่คนไทยได้ไปขับ MotoGP เพราะฉะนั้นเราก็ ส่งแรงใจเชียร์ช่วยกันนะครับสมเกียรติจันทาครับรับรองว่าไม่มีไม้ประดับแน่นอนครับส่วนใครที่อยากเชียร์นักแข่งท่านอื่นนะครับอาจจะต้องไปหาข้อมูลที่อื่นนะเพราะว่าผมเนี่ย พูดอย่างนี้เลยว่า MotoGP เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยดูนะ แทบจะเรียกว่าทั้งฤดูกาลผมไม่ดูเลย นะครับ ผมดู โมโต ทู ตลอดจบแล้วก็ปิดทีวีนะครับ และเพิ่งจะมาดูรายการ MotoGP ในปีนี้เพราะว่ามีสมเกียรติขึ้นมาแข่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามเนื้อผ้านะครับตามที่บอกว่าเราคือด้อมสมนะครับด้อมสมนะด้อมสมเกียรตินั่นเองทุกคน เราเชียร์สมเกียรตินะครับเราก็เลยตามมาเชียร์ที่ MotoGP นะครับ อย่างอ่าอย่างช่องของเราเนี่ยพูดพูดได้เลยว่าถ้าวันหนึ่งที่ไม่มีคนไทยแข่งตรงนี้เราก็อาจจะไม่ดูแล้วนะครับ เราเชียร์สมเกียรตินะครับเป็นหลักนะครับ ในข้อมูลของนักแข่งท่านอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยว่าแต่ละทีมเป็นยังไงนะครับ ผมเนี่ยก็คุ้นชื่อของนักแข่งทีมอื่นๆบ้างนิดหน่อยนะ จากสื่อแต่ว่าต้องบอกว่ารายละเอียดเนี่ยผมไม่รู้เลยแล้วก็ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรด้วยนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากได้ข่าวที่มันเป็นสายข่าวจริงๆนะครับก็ต้องไปดูช่องข่าวนะทุกคนต้องบอกแบบนี้นะเพราะนี่คือมันเป็นช่องแบบว่าเราในฐานะ คนที่เชียร์สมเกียรติเท่านั้น ด้อมสมอ่ะนะครับตรงๆเลยแบบนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบางคนจะมา มีคอมเมนต์ว่าเออข้อมูลของนักแข่งคนนั้นคนนี้ทำไมไม่มีนะครับคือมันไม่มีอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าผมอาจจะอยากพูดบ้างนิดหน่อยนะครับเราพูดสมเกียรติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามัน ด้อมสมและก็ช่องนี้เชียร์สมเกียรติทุกคนพูดให้ชัดๆตั้งแต่คลิปแรกไปเลยนะครับจะได้ไม่สงสัย ถ้ามันมีใครที่ยังสงสัยอยู่นะเพื่อนๆที่เราอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยช่วยตอบแทนแอดด้วยก็แล้วกันว่าช่องเราเนี่ยมันจุดมุ่งหมายยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยกันเยอะตามมานะครับ เราก็ดูไปจากทีมต่างๆนะครับเนี่ยผมก็ไม่ได้จำนะจริงๆผมก็ไล่ดูว่าเฮ้ยสมเกียรติอยู่ตรงไหน ก็คือ แอล ซี อาร์ Honda ตรงนี้คือสมเกียรติของเรา เราก็อยู่ด้วยกันกับ ซาโก้นะครับนี่แหละแล้วก็จำแต่นักแข่งที่คู่กันกับเรานี่แหละเป็นเป็นเมทกันนะครับโชฮันซาโก้นะครับ เดี๋ยวเรา ถามว่าปีนี้ถ้าเราดูเนี่ยสมเกียรติตัวผมเองนะครับเพื่อนๆดูยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตัวผมเนี่ย ผมก็จะดูผลงานสมเกียรติเนี่ยหนึ่ง เราก็ดู เทียบกับนักแข่งที่อยู่ในทีมเดียวกันอย่างโจฮันซาโก้ซึ่ง แต่เขาเนี่ยขับมานานก่อนเรานะไม่ใช่ว่าเปิดมาแบบสนามแรกสนามสองจะให้เรา ไปเทียบเขาเลยเนี่ยมันคงทำไม่ได้ในวันเดียวนะทุกคนเขาจับรถ MotoGP มาเท่าไหร่เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย เราเนี่ยเพิ่งมาจับนะ เราเพิ่งมาจับ ขนาดรถเราขับอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราขับเป็นเนี่ยรถยนต์เนี่ย เรากระโดดขึ้นไปขับรถเพื่อนเนี่ยเรายังตะกุกตะกักคิดเอาแบบนั้นนะครับ แต่ว่าซาโก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่ผลงานดีแล้วเราก็อยู่คู่กับเขาโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะดูว่าเฮ้ยผลงานเราดีไหมถ้าเราใกล้เคียงกับเขามีบางสนามที่เราทำเวลาได้ดีกว่าเขานั่นคือมันสุดยอดแล้วแสดงว่าเป็นไงครับแสดงว่าผลงานเนี่ย มันเข้าขั้นแล้วนะถ้าเกิดว่าเฮ้ยมีบางสนาม เราดูอย่างเปรียบเทียบอย่างเรากับมาริโออาร์จีใช่ไหมครับคือทั้งฤดูกาลเนี่ยเราตำแหน่งดีกว่ามาริโออาร์จีตลอดนะครับ แบบเรามาอยู่กับซาโก้นี้ก็เหมือนกันคือถ้าเป็นปกติเขาต้องดีกว่าเราทุกสนามแต่ถ้ามีสนามไหนที่เราดีกว่านะแสดงว่าฝีมือเราพัฒนายอดเยี่ยมนะครับ แล้วอีกอย่างที่จะต้องดูคือ เราก็ดูพวก rookie เขาเรียกว่า rookie คือพวกที่มาจาก โมโต ทู แล้วก็ขึ้นมา MotoGP ใหม่ๆเหมือนเรานะครับ อย่าง เฟมินเอลเดเกนะครับเฟมินเอลเดเกเฟมินเอลเดเกนี่แหละครับคนเดียวกันหมายเลขห้าสิบสี่เนี่ยที่ขับรถชนเรามาแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็มาอยู่ทีมนี้นะครับทีมอะไรเพื่อนๆก็ดูไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ เฟมินอยู่ทีมนี้แต่ว่าถ้าดูจากสื่อเนี่ยเขาบอกว่าใน rookie ด้วยกันเนี่ย ก็มีสมเกียรติมีเฟมินแล้วก็มีไอโอกุระเฟมินเป็นนักแข่งที่ ได้รถ ที่มีศักยภาพดีที่สุด เทียบกันสามคนเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นคำพูดของสื่ออื่นนะ ไม่ใช่ว่าผมพูดขึ้นมาลอยๆคือเขาบอกว่าเฟมิน ได้รถที่มันดีกว่าพูดอย่างนี้เลยภาษาบ้านเราเพราะฉะนั้นผลงานของเฟมินน่ะจะดีกว่าสมเกียรติ และไอโอกุระอันนี้คือถ้าดูตามตามการคาดการณ์นะแต่ว่าแข่งจริงมันบอกไม่ได้หรอกถ้าเราดีกว่าเขาเนี่ยแสดงว่าเราสุดยอด เพราะว่าการตามคาดการณ์เขาบอกว่าเฟมินควรต้องดีกว่าเพราะว่าอยู่ในทีมที่มันผลงานดีนะครับ rookie อีกคนก็คือไอโอกุระนะทุกคนนี่อยู่ทีมนี้ ไอโอกุระอยู่ทีมนี้นะครับ เราก็ต้องเทียบกันกับพวก rookie ด้วยกันก่อนเพราะว่านอกนั้นมันเป็นตัวเก่าที่ขับรถ MotoGP มาจนแทบไม่ต้องปรับตัวแล้วทุกคนนะครับ นี่คือทีมของนักแข่งทั้งหมดนะถ้าใครสนใจนักแข่งท่านอื่นก็ ก็ดูดูไปตามนั้นนะครับเพื่อนๆน้องๆก็ดูไปตามนั้นนะครับแต่ว่าเราก็พูดถึงสมเกียรติเป็นหลักอย่างที่บอกนะครับ นี่คือในช่วงของการ test รถครั้งแรกนะครับวันนี้เรามาพูดถึงการ test รถครั้งแรกของสมเกียรติซึ่ง test กันไปเมื่อวันที่สิบเก้านะครับบ้านเรา แต่ test ที่บาร์เซโลนาที่ที่สเปนครับ นี่คือรถที่สมเกียรติขึ้นไปนั่งนะครับแทนทากะนะครับ นักนักบิดชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอเรียกชื่อสั้นๆเขาว่าเป็นทากะแล้วกันนะครับที่จริงชื่อเขายาวนะครับจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับ ถามว่าทำไมถึงจำไม่ค่อยได้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่ MotoGP อ่ะ ก็ย้อนไปต้นคลิปนะครับถ้างงย้อนไปต้นคลิปคือเราเป็นด้อมสมนะครับเราเชียร์สมเกียรติเท่านั้นนะคนอื่นเรา ก็จะ ไม่ได้รายงานให้ทุกคนพูดนะเราไม่ได้รายงานข่าวนะเราพูดแบบในมุมของคนเชียร์นะครับ เราพูดคุยกันในฐานะคนเชียร์ด้วยกันนะครับ เนี่ยครับคือรถของเรานะครับที่การลงทดสอบน่าจะ ถ้าผม ข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนเหมือนเขาทดสอบแบบสองรอบนะครับแล้วก็จับเวลากันนะครับ การทดสอบเนี่ย มันก็ตามตามสื่อนะครับตามสื่อเนี่ยเขาก็บอกว่า ดูจากการขับขี่เนี่ยก็สำหรับพวกมือใหม่ทุกคนเลย เขาบอกว่าโอเคมากคือดูแล้วขึ้น จากรถเล็กมาขึ้นรถใหญ่แต่ดูแล้วมันเป็นธรรมชาติมันไม่มี ยังไงล่ะภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าไม่มีแบบเคอะเขินไม่มีแบบท่าเก้ๆกังๆดูเนียนตานะครับดูเนียนตาทุกคนเลยคือขี่ได้ดีว่างั้นเถอะนะครับขี่ได้ดีนะครับ ทั้งไอโอกุระสมเกียรติแล้วก็เฟมินนะครับนี่คือ สมเกียรติจันทากับรถ สี แดงขาวดำโอ้สีเท่นะผมว่าสีเท่ สีแบบสีแบบดูดีอ่ะทุกคนสีมัน เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมชอบนะสีนี้ผมว่าโอเคเลย แล้วก็มันมีบทสัมภาษณ์ของ เอ่อ นักนักแข่งที่เป็นนักขี่ทดสอบของ Honda นะ ชื่อเนี่ยผม จำไม่ได้แต่ว่าเขาเขามีออกข่าวว่า คือเขาลงจาก น่าจะลงจากทีมโรงงานแล้วไปเป็นลงจากทีมโรงงานก็คืออ ทีมอีกทีมหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ แอล อาร์ ซี ก็คือลงจากทีม เลฟซอย Honda เลฟโซ Honda นั่นแหละไปขับทีมโรงงานแล้วก็เขาบอกว่าภายใน ยี่สิบห้า เดือนหรือภายในสองปีเนี่ยเขาบอกว่า ทีม Honda เนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีพูดกันอยู่หลายคนนะไม่รู้ว่าเขาได้ข้อมูลอะไรมาตรงนี้เราไม่รู้นะแต่มันมี ข่าวแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจิตวิทยาเพื่อ เพื่อการดึงสปอนเซอร์หรืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีข่าวแบบนี้ที่เขาพูดออกมาแต่ถ้า ฝรั่งถ้าเขาไม่มั่นใจเขาไม่พูดนะเขาบอกว่าเดี๋ยว Honda กลับมาแน่เร็วๆนี้นะครับแล้วก็มันอยู่ในช่วงที่เรา อยู่ในทีมพอดีนะครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยมั่นใจสมเกียรตินะส่วนตัวผมมั่นใจอยู่แล้วแต่ว่าที่พูดแบบนี้ว่าเฮ้ยเราคือ เราคือทีมงานที่เชียร์สมเกียรตินะทุกคนเราไม่ทราบว่า คนอื่นเชียร์ใครเพราะอะไรที่เราพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายคนที่ ที่มองว่าทำไมสมเกียรติต้องได้ขึ้นไปใช่ไหมครับก็คือ เขาไม่ชอบสมเกียรตินั่นเองนั่นแหละเอาแบบนี้เลยประชาชาวบ้านเนี่ยคือเขาไม่ชอบแล้วเขาก็ทำไมให้คนนี้ขึ้นมาขับทำไมไม่ให้คนนั้นขึ้นมาขับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปอันนั้นคือคนที่เขาไม่ชอบนะครับคนที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีทั้งคนไทยก็มีคนต่างชาติก็มีนะ คนไทยเองก็มีนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคนไทยที่แบบขึ้นมาทำไมขึ้นมาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับคือคุณจะอยู่ไปทำไมนะครับ คุณมีโอกาสไปขับคุณก็ไปคุณ คุณคิดแบบโอ้โหใจคุณไม่สู้คุณแพ้ตั้งแต่อยู่ในบ้านเขาเรียกว่าแพ้ตั้งแต่อยู่ในบ้านนะครับ เหมือนเหมือนฟุตบอลบ้านเราเรายังอยากไปฟุตบอลโลกเลยใช่ไหมครับขอพูดข้ามกีฬาไป ทั้งๆที่ ทีมที่มันเข้าไปแข่งฟุตบอลโลกใหม่ๆมันก็แพ้ทั้งนั้นแหละสู้ไม่ได้หรอกแต่เราก็ยังดิ้นรนอยากจะไปอยากลุ้นที่จะเก็บคะแนนแล้วก็ไปให้ได้นะครับแต่ถามว่าเราไปเราแพ้ไหมแพ้แต่ว่าเราก็อยากไปนะครับมันเป็นการพัฒนาขีดความสามารถมันเป็น มันก็มีคนที่เราชนะเราถึงได้ไปนะครับเหมือนเนี่ย สมเกียรติมาถึงตรงนี้เพราะว่าเราก็ชนะหลายอย่างเราถึงได้มา คือนักแข่งคนอื่นๆเนี่ยในเมืองไทยมีเยอะแยะทำไมเขาไม่ดันครับ เพราะว่าฝีมือยังไม่ถึงสมเกียรติไงเพราะฉะนั้นฝีมือสมเกียรติเนี่ยมันถึง เขาถึงดันแล้วเขาก็ถึงยอมรับให้เราขึ้นไปขับนะครับเขารู้ว่า ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยที่มันยังไม่ดีเท่าไหร่มันมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นแต่ศักยภาพเนี่ยเขาดูมันไม่ได้พูดกันสองคนแล้วขึ้นได้ไปขับนะครับ มันต้องพูดกันระดับ ระดับบิ๊กบอสของ Honda อยู่แล้วว่าคนนี้ขึ้นไปขับได้ไหม เขาไม่เอาชื่อเสียงของบริษัทมาเล่นแน่นอนนะครับ ชื่อเสียงในระดับ MotoGP เขาก็สะสมมานาน เขาไม่ใช่ว่าจะเอามาเล่นกับใครก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ศักยภาพสมเกียรติอย่างคนที่เชียร์และคนที่ดูมาตลอดจะรู้ว่าสุดยอดอยู่แล้วอย่างสนามล่าสุดนะครับย้อนไปหน่อยเราสตาร์ท สิบเก้าใช่ไหมครับจบสิบ สิบเอ็ดเนี่ย คือเราลองคิดเปรียบเทียบแบบถ้าเป็นนักแข่งไทยด้วยกันนะ พอเราชนะแบบนี้เรา แซงขึ้นมาเก้าคันสิบคันหลายคนยังไม่พอใจ ยังบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้เราลองคิดเปรียบเทียบอย่าง นักแข่งไทยด้วยกันอย่างทัชกรนะครับที่แข่ง โมโตทีใช่ไหมถ้าเกิดทัชกรเนี่ยสตาร์ทสิบเก้าแล้วจบสิบเนี่ยผมว่าเผลอๆขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง บ้านเราเลยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าน้องไม่เก่งนะน้องก็เก่งตามศักยภาพของน้องแต่ว่า ถ้าจะเทียบว่าทำไมสมเกียรติได้ไป MotoGP คือสมเกียรตินี่เขามี skill ที่ที่เหนือน้องขึ้นมาแต่ว่าทัชกรวันข้างหน้าเขาก็อาจจะเก่งกว่าสมเกียรติก็ได้ก็บอกไม่ได้หรอกแต่เราพูดถึงวันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับทุกคนในการ ซ้อมกับรถ MotoGP ของ สมเกียรติโอ้โหดูแล้วมีพลังนะ ดูแล้วมีพลังนะทุกคนดูรถแล้วมัน เล้าใจอ่ะผมว่า สมเกียรติเนี่ยทำได้ดีแน่นอนนะส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ทำได้ดี คือสมเกียรติเขาเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่น ชัดเจนกับเรื่อง แข่งรถมากนะครับทำไมผมถึงเชียร์และผมถึงบอกว่าเขาคือตัวอย่างที่ดีของเยาวชน ถ้าคุณเคยเห็นเขาให้สัมภาษณ์เขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณชอบสิ่งไหนให้คุณมุ่งมั่นชัดเจนกับสิ่งนั้นแล้วทุ่มเทกับมัน นี่คือสิ่งที่สมเกียรติทำนะครับ แล้วก็เคยมี สำนักข่าวถามเขาว่าสมเกียรติคุณว่างคุณทำอะไรคุณอยากทำอะไร คุณรู้ไหมว่าเขาตอบว่ายังไง เขาตอบว่า เขาก็อยากขี่รถนั่นแหละ สิ่งที่เขาพักผ่อนเขารู้สึกว่าการที่เขาลงไปขี่รถมันคือความสุข เนี่ยคือถ้านักกีฬาคนไหนคิดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนก็ช่างนะครับ พวกนั้นจะเป็นพวกซูเปอร์สตาร์ เป็นพวกที่แบบ อยู่แถวหน้า อยู่ระดับโลกนะครับคุณดูอย่าง พวกนักกีฬาอย่างเมสซี่อย่างโรนัลดินโญ่เหมือนกัน พวกนี้เขาบอกว่าความสุขของเขาคือตอนได้เล่นฟุตบอลนั่นแหละ นั่นคือความสุขมันก็เลยทำให้ผลงานมันยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสงสัยว่าสมเกียรติเนี่ยทุ่มเทไหมคนอยู่ใกล้เขาเนี่ยจะรู้ดีว่าเขาเป็นคนทุ่มเทมากแล้วก็ เขาเป็นคนที่ไม่ใช่ว่ามามา เอ่อไม่ใช่ว่ามาขับขี่มอไซค์เพราะอยากได้เงิน แต่เขารักในสิ่งนี้ที่เขาทำเนี่ยคือเขา เขาชอบอ่ะเขาทำด้วยชอบนะครับมันทำให้ศักยภาพเนี่ย มันดีนะครับนี่แหละคือสมเกียรติจันทานะครับ เนี่ยเราซ้อมนะครับก็ยอมรับว่า เรา ก็ยังไม่คุ้นชินกับรถนะครับนี่คือจังหวะที่สมเกียรติล้มไปนะครับ มีจังหวะที่เราล้มโอ้โหนะครับนี่เลย ทุกคนก็ธรรมดา นักแข่งทุกคนก็ล้มนะ หมายถึงว่าพวกตัวเก๋าก็ล้มทุกคนไม่มีใครไม่ล้มนะครับทุกคนล้มเกือบทั้งหมดนะ สมเกียรติก็ล้มนะครับก็ โอเคครับถือว่าเป็น มันก็ต้องใส่ไว้อย่างนี้แหละนะครับล้มเป็นล้มนะครับ เดี๋ยวเราก็คุ้นชินนะครับนี่ ทากะก็ คอยให้ข้อมูลเหมือนเหมือนคอยเป็นผู้ช่วยนะครับเขา ลดตำแหน่งจากคนขับมาเนี่ยเขาขับมาเจ็ดปีนะถ้าผมดูข้อมูลเขาขับมาเจ็ดปีเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาแล้วที่จะ เข้ามาเป็น เข้ามาเป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับมาช่วยให้ข้อมูลร่วมกับทีมแล้วก็มาแนะนำสมเกียรติผมว่า งานนี้ก็จะดีนะ มันก็น่าจะ ไปได้เร็วนะครับมีคนที่ขี่อยู่แล้วมาให้ข้อมูลเราก็มาปรับกับ skill ของเราเอาสิ่งที่เขาบอกมาปรับกับ skill ของเรา เรา น่าจะเก่งนะครับน่าจะเก่งได้ไวนะครับ คือเราเก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราน่าจะเก่งได้ไวขึ้นนะครับ นะครับนี่คือคือการซ้อมนะมันมีสองรอบอย่างที่บอกนะครับ รอบแรกเนี่ยนะครับนักแข่งคนอื่นก็ตามนี้นะทุกคนดูเลยรายชื่อนะครับก็มีฟรานเซสโกอเล็กมาเกตเปโดโอ้โหเปโดนี่ก็ขึ้นมาก่อนเราแค่ปีหนึ่งเปโดเนี่ยเราก็เคยชนะมาแล้วแต่ว่าคนอื่นเราไม่เคยขับกับเขานะครับ เปโดเราก็เคยชนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ตามเราไม่ทันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเปโดปีนี้เขาเขาจะไปอยู่ทีม Red Bull เค ที เอ็ม ซึ่ง รถแรงด้วยนะผลงานเปโดผมว่าดีนะครับแต่ผมดูจากข่าวเนี่ยเขาบอกว่า นักแข่งที่ผลงานจะดู drop ลงเหมือนคนนี้ใช่ไหมเขาได้เป็นแชมป์โลกใช่ไหม มาตินแต่ว่าเขาเปลี่ยนทีมทุกคนไปอยู่แอลพิเลียทีนี้เขาบอกว่าผลงานน่าจะน่าจะไม่ดีเหมือนเดิมนั่นแสดงว่าอะไร นั่นแสดงว่ารถมันมีผลไงที่เราคุยกันหลายคนเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นข้ออ้างคือรถมันมีผลจริงนะครับขนาดแชมป์โลกเนี่ยเปลี่ยนทีมอ่ะคนอื่นยังบอกเลยว่าคุณจะไม่ติด สื่อยังบอกว่าอาจจะไม่ติดหนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้าว่างั้นนะครับ คือแชมป์โลกนะจะว่าเขาไม่เก่งได้ไหม แชมป์โลกเขาเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมสื่อถึงบอกว่าเขาอาจจะไม่ติดหนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้า เพราะว่าเปลี่ยนทีม ก็แสดงว่ารถมันมีผลชัดเจน เพราะฝีมือมันคนเดิมนะครับ นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าทุกทีม รถเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ รถเขาก็มีการปรับเซตอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่หรอก อย่างทีม Honda รถปีที่แล้วเนี่ย คนว่ารถเขาไม่ดี เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยครับ เขาก็พยายามพัฒนาต่างคนต่างทำอ่ะ เราก็หวังว่ารถมันจะลงตัวนะครับ แล้วเราก็ จะทำผลงานได้ดีด้วยนะครับ นะครับ แล้วเราไปดูนะครับ rookie ที่ทำผลงานได้ดีในรอบแรกเป็นเฟมินทุกคน ได้อันดับ สิบเก้า นะครับ มาเทียบกับเราหน่อยนะครับ เราได้อันดับนี่ครับ ก็ยอมรับว่าเราอยู่แถวสุดท้าย เรากับไอโอกุระใช่ไหมครับ เรา ยี่สิบสอง ไอโอกุระเนี่ย ยี่สิบสาม อ่า คนที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาเป็นนักแข่ง เขาเรียกว่านัก นักแข่งทดสอบว่างั้นนะครับ คือเขาไม่ได้ลงแข่งกับ ทุกคนหรอก เขาเป็น นักแข่งทดสอบรถนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาก็เห็นไหมครับ โดนทิ้งไปเลย เนี่ยรอบแรกเนี่ย ไอโอกุระนะครับ ใช้เวลา หนึ่งสี่สอง คนเดียวนะ นอกนั้นเนี่ยคือต่ำกว่า หนึ่งสี่สอง หมด รวมทั้งสมเกียรติเรา นี่คือแชมป์โลกนะ ไอโอกุระถ้าเราไม่มองว่าเป็นเพื่อนเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราขี่ได้เวลาอย่างเงี้ย ถามว่ามันเสียหายเหรอครับเนี่ย ดูผลงานนะครับ นี่ ถามแล้วเราอยู่ท้ายนะครับ กับไอโอกุระ ก็ท้ายมันท้ายอยู่แล้วครับ เรามันพวก rookie เพิ่งมาจับรถครั้งแรกครับผม เพิ่งมาจับ MotoGP ครั้งแรกครับ ถ้าไปอยู่อันดับหนึ่งเนี่ย มันต้องมีคำถามว่าแล้วพวกขี่มาก่อนเนี่ยคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ท้ายแต่ว่าดูเวลาแล้วมัน มันเป็นอะไรที่ที่ยอดเยี่ยมทุกคนเนี่ย เราก็หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ หนึ่งสี่หนึ่ง มันก็ นักแข่ง ที่เป็น MotoGP เดิมก็ยังเวลา หนึ่งสี่หนึ่ง กับเราก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีจริงๆสื่อเขาก็ชมนะครับ ทั้ง rookie ทั้งสามคนเนี่ยว่าผลงานได้ดี อ่าอย่างเฟมินเนี่ยอันดับ สิบเก้า เนี่ยจริงๆเนี่ยผมฟังมาบางสื่อบอกว่า เฟมินควรอันดับดีกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเฟมินทำไมอยู่ตรงนั้น ตามชื่อชั้นนะครับ คือเขาขับดูคาติทุกคน ทุกคนมองว่าเฟมินต้องได้ดีกว่านี้ จริงๆตำแหน่งต้องดีกว่านี้นะครับ หลายคนจะมองว่าทำไมเฟมินทำได้หรือทำไม่ได้นะเพราะมันลดคนละอย่างนะครับ แล้วก็มาอีก free practice หนึ่งนะครับ ทุกคนทีนี้เปลี่ยน ผู้นำนะครับ ก็ยังเป็นดูคาติอยู่เหมือนเดิม ทุกคนก็ดูนะครับ นี่เห็นไหมดูคาติทุกรอบ นะครับ เปโด ก็ผลงานยัง top สิบ นะครับ นี่คือโชฮันซาโก้เพื่อนร่วมทีมของเรานะ Honda เนี่ย เขาอยู่อันดับสิบนะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเออถ้าจะเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบแบบนี้แหละว่าซาโก้เนี่ยอยู่ทีมเดียวกับเราใช่ไหมครับ ถ้าถ้าบอกว่ารถไม่ดีเนี่ย นะครับ ก็ใช้มาเปรียบเทียบได้ ถ้าจะพูดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามันโดดกันเยอะๆนะ เพราะว่ารถมันต้องใกล้เคียงนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งอื่นๆนะครับ เราไปดูหน้าสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ เรามาอยู่เฟมินก็อยู่อันดับยี่สิบนะครับเฟมินอยู่อันดับยี่สิบ ส่วนสมเกียรติกับไอโอกุระเป็นเพียงอ่ะไอโอกุระขยับเวลาดีขึ้นมานะครับ เป็นยี่สิบเอ็ด แจ็คมิลเลอร์โอ้โหแจ็คมิลเลอร์นี่ก็ตัว ตัวเก่า MotoGP อยู่แล้วนะเนี่ยก็มาอยู่ติดกับเรา เราก็ขยับเวลาลงมาได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ มันก็ยังมากกว่าคนอื่นนั่นแหละก็เข้าใจได้นะครับ เราก็ไม่ไม่นับนักแข่งทดนักแข่งทดสอบรถก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนสุดท้ายนะครับแต่ว่าเรามัน rookie ไม่มีอะไรเสียหายนะทุกคน นี่คือเวลาที่เราทำได้สมเกียรติจันทานะครับกับ การทดสอบรถ MotoGP นะครับ ครั้งแรกนะทุกคนทุกคนอย่าลืมคำว่าครั้งแรกนะ เพราะฉะนั้นผลงานระดับนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมส่วนตัวผมผมว่านี่คือ ยอดเยี่ยมนะครับนี่คือยอดเยี่ยมนะครับสมเกียรติแล้วก็ทากะนะครับ ทากะคือ ทีมงานที่จะมาช่วยเรานะครับ ส่วนเราก็จะไปขี่รถคันที่ทากะเคยขี่นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นโมเดลใหม่นะทุกคนเขาบอกว่าเป็นโมเดลใหม่นะครับ นะครับนี่คือข่าวข่าวที่เรา เอามาเล่าสู่กันฟังก็เป็นอะไรที่ ตื่นเต้นนะผม มองว่ามันเป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นนะครับน่าตื่นเต้นมากนะครับ น่าตื่นเต้นเพราะว่า นี่มันคือรุ่นใหญ่มันคือท็อปสุดแล้วนะครับ โมโต ทู ก็สุดยอดแล้วนะเราก็ดูสนุกสนาน หลายคนที่เราคุ้นเคยติดตามกันมาเราพูดคุยการแข่งขัน โมโต ทู มาตลอดนะครับตลอดหลายปีนะทุกคน จนเราก็คุ้นชินกับนักแข่ง โมโต ทู หลายๆคน ต่อไปเนี่ย ผมก็คงไม่ได้พูดถึง โมโต ทู แล้วนะ ก็ก็รู้สึก มีความผูกพันกับนักแข่งคนอื่นอยู่เหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นมาริโออาร์จีเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น อารอนแคนนิตใช่ไหมครับเราก็ตามดูเขาอยู่นะครับเนี่ยนักแข่งที่แข่งมากับเรานะครับ เหล่านี้แต่ว่าคงไม่คงไม่ได้ดูแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ดู MotoGP เป็นหลัก แล้วรายละเอียด MotoGP เนี่ยมันมีแข่งแบบไหนแข่งอะไร sprint race อะไรยังไงเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่ไม่รู้เลยนะเพราะว่า ผมไม่ดูไงอย่างที่เราพูดกันต้นคลิปนั่นแหละย้อนไปถ้างงสับสนกลับไปฟังต้นคลิปผมเลยคือผมไม่ได้ดูเพราะว่าผมเชียร์สมเกียรตินะ ผมเชียร์สมเกียรติเราเชียร์คนไทยนะครับเพราะฉะนั้น MotoGP มันคือรุ่นใหญ่จริงแต่ผมไม่ไม่เคยดูเลยผม ไม่ว่างผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ แต่ว่า หลังจากนี้ผมจะดู MotoGP อย่างเดียวเลย คงคงไม่ได้ดู โมโต ทู เนาะเพราะว่าเราก็เอาเวลาที่ทำอย่างอื่น ของ โมโต ทู เนี่ยก็เราก็ไปทำธุระอย่างอื่นของเราไป เพราะว่าเราจะเวลามาดู MotoGP แหละนะครับ เราก็เลื่อนชั้นตามสมเกียรติขึ้นมานะครับทุกคน โอเคครับสำหรับ ความคืบหน้านะครับในการทดสอบรถก็มีมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนต่อไปจะมี เรื่องราวอะไรเดี๋ยวมาเล่ากัน ต่อต่อไปในคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นตารางแข่งหรืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับสมเกียรติคาดการณ์ว่าจะเป็นยังไงผลงาน ก็ว่ากันมานะครับแต่ว่า อย่างหนึ่งที่อยากฝากคือเราเป็นคนไทยอยากให้ทุกคนเนี่ยเชียร์คนไทยด้วยกัน คือเราคิดถึงว่าหน้า ถ้าเป็นแบบน้องเราพี่เราเงี้ยเราจะเราจะจะจะพูดกับเขาแบบไหน ถ้าเขามาถึงจุดเนี้ย เราจะรู้เลยว่าอ๋อที่บอกว่าเชียร์เชียร์น่ะคือเชียร์ยังไงถ้าเราเชื่อว่านี่คือน้องเราจริงๆ พี่เราจริงๆเพื่อนเราจริงๆเนี่ยเวลาเราเชียร์เราจะคิดอีกแบบนึง แต่ถ้าบางทีเราเชียร์แบบอคติอ่ะคือแม้แต่เป็นคนไทยด้วยกันเราก็มักจะบอกว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างงู้นนะครับคือ คำว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนู้นมันคือตินะครับแต่ว่าคำว่าเออควรจะมีสิ่งนี้ควรจะมีสิ่งนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแนะนำนะทุกคนทุกคนต้องแยกแยะนะครับ สมมุติมีคนมาบอกคุณว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นคุณไม่ดีอย่างนี้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงคุณคิดเอานะครับคุณคิดเอา ไม่ใช่ว่าเราแบบ รับไม่ได้กับสิ่งที่บางคนวิจารณ์แต่ว่าอยากให้คิดเพราะว่าประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับพวกคุณแต่ถ้ามีคนมาบอกว่าเออคุณควรทำอย่างนี้ดีไหมคุณควรทำอย่างนั้นดีไหมคุณว่ามันลื่นหูนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับอันนี้คือผมอยากแนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนที่อาจจะมองโลกในแง่ลบมันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนะไม่ได้เกิดประโยชน์กับผมหรือคนอื่นเท่าไหร่แต่ตัวคุณน่ะจะเป็นประโยชน์อันดับหนึ่งเลยถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองได้นะครับลองเอากลับไปคิดดูนะถ้าคุณ เอ่อ เขาใช้คำว่าถ้าคุณยังมีบุญวาสนาอยู่คุณน่าจะคิดได้แล้วก็คุณจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม